เฮ้ย เฮ้ย โรเล็กกู
ไอ้เหี้ยภูมิอยู่ไหน
ครับพี่ครับเรียกผมแล้วครับ
นี่ได้ข่าวว่าเก๋าเหรอ
ก็นิดๆครับพี่
ฮะแล้ววันนี้ยังไงเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย
ก็มาสนับ
หุยนาฬิกาสวยว่ะ
ครับ
ของแท้ปะเนี่ย
แท้ครับพี่ลองดูไหม
ถอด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  ขอดูหน่อย
ก็ เดโทน่า Ice Blue ตัวนี้ก็ที่สุดของเดโทน่าครับโรเล็กก็
ขอแรกหน่อยขอแรก จริงเหรอ
นี่ก็คือที่สุดแล้วครับ
เฮ้ยจริงว่ะเฮ้ยจริงแท้อยู่นะเนี่ย
ไทเทเนียมตัวนี้
ทองคำขาวไทไทเทเนียม
แพลทินัมครับ
อ๋อแพลตินัมแพทแพลตินัม
ตัวนี้ ใช่ครับคือซื้อมาจากที่แพลทินัมครับผมห้างแพลทินัม
<laughs> ประตูน้ำ
ครับผมไม่ใช่
ถุย
ตัวนี้ซื้อมาก็สี่ล้านครับพี่น้ำเองเด็ก
เฮ้ยสวยสวย เฮ้ยสวย
ไม่ได้แพงอะไรมากมาย
เหมาะเหมาะเหมาะกับน้ำอิง
อ๋อครับผม
อ่ะชิบหายแล้วไปใส่โรเล็กไม่เป็นอีกกูชี้อ้าวอ้าวเหี้ย
อีได้ครับนั่นสติ๊กเกอร์ครับพี่น้ำเอง เดี๋ยวน้องทำให้ครับพี่เดี๋ยวน้องทำให้ดีกว่า
มา เออ
โอ้ยขอโทษ
โอ้ยหนีบจริงหนีบแดงโอ้ยเหี้ย
โอ้ย เหนียบแขน
เออพอแล้วกูไม่ใส่ละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอยืมหน่อย
เอาทำอะไรครับ
ยิง
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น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 
เออยิงเลย
เฮ้ยแต่
เอ้ยขออันนี้หน่อยดิขอเชือกเชือกฟางหน่อยเชือกฟาง
เดี๋ยว เดี๋ยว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 ทำให้เดี๋ยวทำให้แม่นจริงนะแม่นจริงนะ
แม่นจริง
ไม่โดนนะ
ไม่โดนไม่ถามก่อนว่าของจริงหรือของปลอม
ทะลุ มีใบ cer ไหม
อ่าโอเค
มีใบ cer ไปด้วยอ่า
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้แล้วเดี๋ยวแล้วยิงเดี๋ยวเดี๋ยวติดไว้อย่างงี้
เออเอออ่าอ่าอ่า เออ
แล้วยิงยิงให้ทะลุเลยนะ
ยิงอ่ะยิงเข้าตรงกลางถูกไหมเข้าตรงนี้
ยิง ยิงให้ทะลุตรงนี้อ่าโอเค
อ่า
ได้นะ
โอเค
ทะลุนะ
อ่า
ทะลุชัวร์นะ
โอเค
โอเคให้สองนัดเลยนะ
อ่า
นัดแรกทะลุอีกอันหนึ่งให้ระเบิดเลยนะ สองสองนัดสองนัดนะโอเคโอเคทะลุนะไม่
<laughs> เออ อ่ะโอเคใส่ลูก
แพงนะ
พร้อม
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดเป้าให้เดี๋ยวติดเป้าให้
ทุกคนคะ พร้อม น้ำอิงมั่นใจว่าน้ำอิงไงยิงแม่น
เอาให้ดีๆนะพี่น้ำอิง
อ้าวมานั่ง
เกือบสี่ล้านนะ
เฮ้ยนั่งเฝ้าเลยเว้ยไม่จะ
ลุ้นนะ
อ่ะอันนี้คือใครเอาใครจะให้ขยับเป้าเข้ามาใกล้อีกเป้าหรือว่าพอละ
เชื่อใจเชื่อใจเชื่อมือเชื่อมือ
เชื่อใจใช่ไหม ระยะนี้ก็ประมาณสักเจ็ดเมตรเองนะ
สองเมตรนะต่อทุตรงกลางนะ
เออ
ทะลุตรงกลางนะ
ตรงกลางรับรอง
เคยเห็นอยู่เห็นในคลิปเป็น เอฟ ซี ไม่เคยพลาดหรอก
ใช่ไม่น้ำอิงมีคลิปที่น้ำอิงเอาลูกแอปเปิลน่ะวางไว้บนหัวเพื่อนด้วยนะ
เฮ้ย
เออแล้วก็ยิงใช่
จริงเหรอ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ได้เอานาฬิกามาวางบนหัวกู
คือ อ่ะ
เอาโชว์หน่อยโชว์ทางบ้านหน่อยว่ามือโปรเขายิงกันยังไง
เออ
นี่ เปิบ เฮ้ย เฮ้ย
เฮีย
โรเล็กกู
เฮียเดี๋ยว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 เฮ้ย
เดโทนาไอซ์บลู เหลือนี่เกือบสีน้ำอีเหี้ย